สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องสมปอง JO2 อีกคลิปนะพี่น้องเนาะตอนนี้มาฮอดบ้านอีหลาแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นเอ้ยขืนกำลังงามเพิ่น ไปพายางเนาะ พายางเบิ่งรอบๆบ้านเนี่ยมาฮอดบ้านจอดถึงกันเบิดแล้ว อีหลาก็มาแล้วเพิ่น คือสิ่งแท้
ฮะ ไหน
คือสิ่งแท้ ลงมาแล้วเด้
เอากี่ก็เป็นข่าว
ไปฮะ โอ้แม่หักก็มาหอดบ้านพอตรงพอต้นมาแล้วพี่น้อง มุมเดิมสถานที่เดิมอีกวันหนึ่งเนาะ อากาศเย็นๆกำลัง อันนั้นพี่น้อง ผลทองขาวหาอย่างน้อได้อย่างน้อทองขาวผุนเอา เฮ้ย เนาะ เบิ่งข้างๆบ้าน นี่รถพอต้น วิมลชัย โหโอ้ยหน้าเพิ่นก็ขยันขันแข็งอีหลี นี่หันกลับมาอีกป่องเก่าพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลย ทองขาวหาอย่างน้อพุ่น ไป ยังเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เปิดอ่อนท่อนบกเมืองต้นนี้อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ ยังดกอ่ะ น่าตัดง่าทิ่มเลยนะ พาหอดจอดถึง บ้านอีหล่า แรงก็ใช่10 โมงก็สิได้เดินทางพุ่นหน้าเพิ่นเฮ็ด พี่น้อง เบิ่งความสวยงามอลังการ บ้านหอบฝัน ที่พ่อพ่อแม่แม่ ร่วมพลัง โอ้ยขึ้นแล้วพี่น้องผมกำลังงาม สวยงามอีหลี นี่ล่ะ เห็นแบบนี้ก็ ดีใจน้ำเพิ่นเนาะภูมิใจ ถ่ายจังใดจังสิงาม เดี๋ยวเด้อ มาหามุมกัน งามมาเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ย รวมแรงรวมใจกัน โอ้ย แล้วกลับกรุงเทพฯก็สิคิดฮอดบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เชื่อข่อยบ่ บรรยากาศที่แบบ อบอุ่นสดใส ธรรมชาติ เห็นบ่ นี่ ทองขาวทำอะไรอะลูก ฮะ ย่างเบิ่งอีกจักคลิปเนาะ ว่าลูกสิขึ้นไปทั่วกรุงเทพฯ เดือนนี้ก็พุ้นละ ไปปลายเดือนเลย 3 มื้อ นอกนั้นก็อยู่โซนอีสานเบิด ส่วนพี่โด พระเอก จะเข้าเฟรมทุกคน ซุปตาร์หน้ากล้อง ตัวฉายาเพิ่น อ่ะ ดูสิลูกอะไรอ่ะ หืม อ่ะ นั่น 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 มีไหม มีเปล่า ฮะ เอา มีไหม มีไหมลูก ว่าน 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 ไม่มี ไม่มีปลาอยู่ข้างหน้า มีไหม นั่น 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 โชว์ โชว์ โชว์ความเก๋า นั่น นั่น นั่นน่ะ โชว์เหรอ โดโด้ อ้าว นั่นน่ะ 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 ไปละแองจี้ กลับบ้านละ ส่วนพี่ขาว อันนี้พี่โด อ่ะ ลุย ลุย พี่โด ลุย พ่อพ่อแม่แม่ โอ้ ดูคนละหมอกละมุมพี่น้อง กว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อ พอเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังแล้ว ถมที่หม่องหั้นนี่ โอ้ย ที่กว้างคัก อลังการอีหลี แบบเด่น เด่นตระการมาก สวยงาม หาวิวแบบนี้บ่ได้แล้ว มีหลังเดียวนี่แหละที่มีวิวแบบนี้ เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง บรรยากาศสถานที่ โอ่อ่าอลังการ ไปลูกไป อ่ะ ไป ไป เพิ่น เพิ่น ซุปตาร์หน้ากล้องเพิ่น เพิ่น โชว์ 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 <laughs> อ้าว พี่หมอนยังไม่กลับ แสดงว่าพี่หมอนไม่ได้กลับ นอนนี่มั้ง โด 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 มานี่เร็ว มาลูกมา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่กับช่องสมปอง JO2 สวัสดีค่ะ